ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอโรเมลู ลูกากูกองหน้าเชลซีจะไม่เร่งรีบตัดสินใจเรื่องอนาคตของเขากับทีมหลังจากถูก drop ในเกมล่าสุดที่พบลีลในแชมเปี้ยนลีก กองหน้าทีมชาติเบลเยียมซึ่งถูก drop ในเกมคืนวันอังคารกับลีลได้รับการกล่าวขานว่ายังรู้สึกผ่อนคลายกับอนาคตระยะยาวของเขาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังจากเริ่มต้นปีนี้ด้วยความปั่นป่วนกับสโมสร อนาคตของลูกากูถูกพูดถึงมากขึ้นแต่ก็เป็นที่เข้าใจว่าดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีซึ่งถูกปรับและถูกลงโทษจากบทสัมภาษณ์ปัญหาผ่านสกายอิตาเลียเมื่อช่วงต้นปียังไม่ได้ทำการตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับอนาคตของเขาขณะที่เหลือเวลาอีกสามเดือนก็จะจบฤดูกาล อย่างไรก็ตามมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นกับตำแหน่งตัวจริงของดาวเตะค่าตัว เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ในทีมชุดใหญ่ของโธมัส ทูเคิ่ล ทูเคิ่ลยืนยันว่าลูกากูที่ได้สัมผัสบอลแค่เจ็ดครั้งในเกมกับคริสตัลพาเลซเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมารู้สึกถึงอาการล้าแม้ว่ากองหน้าจะเชื่อว่าตัวเองฟิตพอที่จะเล่นเกมกับลีล กระนั้นเดลิเมลก็เข้าใจว่าทูเคิ่ลรู้สึกว่าทีมของเขาทำผลงานได้ดีกว่ากับการมีไคฮาแวสอยู่ในแดนหน้า ฮาแวสเองก็เล่นได้อย่างน่าประทับใจในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าในเกมเอาชนะลีลสองต่อศูนย์เมื่อวันอังคารโดยเจ้าตัวสามารถทำประตูได้ด้วย เธียรี่ อองรีนักวิเคราะห์ ซี บี เอส Sport Soccer เสียดายเงิน เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ที่เชลซีจ่ายซื้อโรเมลู ลูกากูดาวยิงอารมณ์ศิลป์มาจากอินเตอร์มิลานเพราะผลงานซึ่งตอบแทนมานั้นเจ๊งยิ่งกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ หอกวัย ยี่สิบแปด ปีเคยเป็นศิษย์เก่าสิงห์บลูทว่าตอนยังหนุ่มไม่สามารถเบียดดิเย่ด็อกบาไหวจึงต้องละเหตุไปทั่วกระทั่งมีโอกาสหวนคืนสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อซัมเมอร์ทั้งสองฝ่ายจึงได้จูบปากกันอีกครั้งอย่างไรก็ตามรอม สองพันยี่สิบสอง ไม่ได้เปี่ยมไฟเหมือนวันวานแถมเต็มไปด้วยอัตราจนยิงแค่ห้าลูกในการคืนสโมสรโปรดคำรบสอง แล้วมันยิ่งตอกย้ำทัศนคติการทำงานเชิงลบจากเกมลีกชนะคริสตัลพาเลซหนึ่งต่อศูนย์เพราะสัมผัสบอลทั้งเกมเจ็ดหนหรือแชมเปี้ยนลีกวานนี้ก็หล่นสำรองเกมรอบสิบหกทีมนัดแรกชนะลีลสองต่อศูนย์ มันเกิดขึ้นตั้งแต่แรกผมถึงขั้นเลิกคิ้วถามตัวเองว่าหมอนั่นจะเข้ากับระบบหรือตำนานกองหน้าอาร์เซนอลแสดงความเห็น ฐานะโค้ชเมื่อคุณคิดเดินหน้าโดยมีลูกากูในทีมก็มีสองทางเลือกคือสั่งให้หมอนั่นปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นของคุณหรือปรับระบบของคุณเข้าหาเขาซึ่งอย่างหลังผมไม่คิดว่าจะเกิดได้ ดังนั้นการที่รอมจะปรับเข้าระบบสิงห์บลูมันอาศัยเวลานั่นไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นปกติไหมที่เขาจะได้สัมผัสบอลเจ็ดครั้งเกมพบพาเลซไม่เลยนั่นถือว่าไม่ปกติแล้วโดยความเคารพโค้ชของนายจะชอบแบบนั้นไหมผมไม่ทราบแต่มันไม่ควรเกิดขึ้น พวกเขาจำเป็นต้องเดินหน้าต่อไปแต่พออ่านเรื่องดังกล่าวมันก็น่ากวนใจด้วยความสัตย์ผมไม่ทราบว่า เก้าสิบ นาทีเกมนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างแค่อยากทราบวิธีการแก้ปัญหาคืออะไร ทางออกของเขาคือหาทางเพื่อเอาให้แน่ใจว่าหมอนั่นเล่นกับระบบทีมให้ได้ เมื่อเชลซีชอบเล่นเพรสซิ่งกระตือรือร้นและสลับตำแหน่งกันในสามตัวบนแต่ลูกากูชอบปักหลักตรงกลางดังนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจึงปรับตัวลำบากแต่มันก็กลับไปย้อนถามเชลซีว่าแล้วซื้อมาทำไม โซเชียลมีเดียวิจารณ์เจ้าของสโมสรโรมันอับบราโมวิชหลวงลูกบอร์ดบริหารสั่งซื้อโรเมลูเองเพราะอยากให้มาเป็นด็อกบาคนใหม่ แต่น่าเสียดายทั้งฝีเท้าหรือทัศนคติการเล่นยังไม่ถึงตำนานเบอร์สิบเอ็ด เอ็นโกโลกองเต้กองกลางเชลซีมีความสุขอย่างมากที่ช่วยให้ทีมคว้าชัยมาครองแต่เชื่อว่าการแข่งขันยังไม่จบเพราะเหลืออีกนัดให้ลงเล่น มันเป็นเกมที่ดีและเป็นผลการแข่งขันที่สำคัญสำหรับพวกเรา พวกเราโชคดีในการทำประตูช่วงเริ่มเกมและหลังจากนั้นยากกว่าเดิมแต่ประตูที่สองช่วยให้เราได้ชัยชนะที่ดีกองกลางชาวฝรั่งเศสที่ทำแอสซิสต์ให้คริสเตียนพูลิซิชทำประตูที่สองกล่าว ลีลยกระดับขึ้นมาหลังจากเชลซีได้ประตูแรก พวกเขามีนักเตะคุณภาพบางรายและพวกเขาเจอพื้นที่ในการบุกเพื่อเล่นงานแนวรับของพวกเรา พวกเขามีโอกาสที่ดีแต่เราจัดการเกมได้ดีและในท้ายที่สุดก็ได้ชัยชนะที่ดีมาครอง จากที่ผมจำได้เตโกซินวาผ่านบอลที่ดีมาให้ผมผมพลิกตัวและมีพื้นที่ตรงหน้าเพราะไคฮาแวสวิ่งทำทางไปด้านข้างและคริสเตียนอยู่อีกฝั่ง ผมส่งบอลให้คริสเตียนและเขาจัดการยิงผ่านผู้รักษาประตูให้พวกเรานำสองประตู มันยังไม่จบพวกเรากำลังจะดวลกับทีมที่ยากและเกมที่สองเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆในการเล่นให้ดีและเอาชนะ คริสเตียนพูลิซิชแนวรุกเชลซีเผยว่าตนเองมีความสุขอย่างมากในการทำสกอร์เกมล่าสุดและช่วยให้ทีมเอาชนะได้ตามที่ต้องการ หลังจบเกมแข้งชาวอเมริกันที่ทำประตูที่สองของเกมเผยว่ามีความสุขอย่างมากในการสอยตะข่ายและสำคัญที่สุดคือได้ชัยชนะตามที่ต้องการ มันเป็นเรื่องที่ดีเสมอในการทำประตูได้และยิ่งมากไปกว่านั้นเพราะมันช่วยให้เราได้ผลการแข่งขันที่ดีในวันนี้พูลิซิชกล่าว ในตอนที่เอ็นโกโลกองเต้ซึ่งทำแอสซิสต์ให้พูลิซิชพุ่งขึ้นมาแบบนั้นมันก็เป็นแค่คำถามในการไล่ล่าตามเขาให้ทันซึ่งผมทำแบบนั้นและจบสกอร์ตอนนี้พวกเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีแต่พวกเรารู้ว่ามันจะไม่ง่ายในการไปเยือนที่นั่น พวกเราต้องทำงานในส่วนของการคุมเกมให้มากกว่านี้วันนี้มีหลายครั้งที่เกมเปิดมากเกินไป แต่คุณคาดหวังเจอสิ่งนั้นในการดวลกับทีมที่ดีวันนี้เราป้องกันได้ดีและนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆฮาแวสดีใจที่มีส่วนช่วยทีมคว้าชัยฟุตบอลยุโรป ไคฮาแวสดีใจที่มีส่วนสำคัญในเกมระดับทวีปอีกครั้งโดยตอนนี้แข้งชาวเยอรมันเฝ้ารอที่จะพยายามช่วยสิงห์บลูได้ชูอีกหนึ่งโทรฟี่ในวันอาทิตย์นี้ ฮาแวสบงให้พวกเราออกนำลีลตั้งแต่นาทีที่แปดโดยนัดนี้เราอาจไม่ได้โชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดแต่ยังเก็บชัยชนะสำคัญสองต่อศูนย์ก่อนบุกเยือนประเทศฝรั่งเศสในเดือนหน้า หลังจากกดจุดโทษช่วยทีมคว้าแชมป์คลับเวิลด์คัพเมื่อต้นเดือนเช่นเดียวกับประตูชัยของเขาในรอบชิงชนะเลิศของรายการนี้เมื่อซีซั่นที่แล้ว ฮาแวสเผยว่ารู้สึกพอใจที่สามารถสร้างอิมแพคในเชิงบวกโดยการลงเล่นตำแหน่งกองหน้าให้กับเชลซี ผมทุ่มเทเต็มที่เสมอรวมทั้งในเกมพรีเมียร์ลีกด้วย บางครั้งคุณก็มีโชค บางครั้งก็ไม่มี แต่ผมช่วยในสิ่งที่ผมสามารถทำได้ เขาให้สัมภาษณ์หลังเกม เรามีกองหน้าดีๆหลายคน ถือเป็นเรื่องที่ดีที่มีการเปลี่ยนแปลง เพื่อไม่ให้คู่แข่งเจอกับงานง่าย ทุกอย่างลงตัวดี แต่ผมชอบการลงเล่นในทุกตำแหน่งครับ เราไม่ได้ทำผลงานได้ดีที่สุด หาแวสเสริมถึงฟอร์มโดยรวม มันยากนะ เราไม่มีความดุดันในสนามเหมือนกับเมื่อสามสัปดาห์ที่แล้ว ดังนั้นมันเลยยาก แต่เราชนะสองต่อศูนย์ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด โปรแกรมแข่งขันของเราในฤดูกาลนี้หมายความว่าแทบไม่มีเวลาให้ได้พักหายใจ ก่อนศึกใหญ่คาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ เกมลีกสองนัดกับลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้จบลงด้วยการเสมอกันแบบสุดมัน หาแวสทำประตูที่แอนฟิลด์ในการเจอกันเมื่อเดือนสิงหาคม ซึ่งตอนนี้แข้งเบอร์ ยี่สิบเก้า อยากจะคว้าแชมป์ใบที่สามของฤดูกาลที่สนามเวมบลีย์ เราต้องลุยต่อ เรามีอีกหนึ่งรายการในวันอาทิตย์ และเราก็ต้องมีสมาธิกับมันครับ เรามีโอกาสที่จะคว้าถ้วยรางวัลอีกใบในวันอาทิตย์นี้ มันจะเป็นเกมที่ยาก พวกเราตื่นเต้น เราจะวางแผนทุกอย่างเข้าด้วยกัน และหวังว่าจะเป็นฝ่ายชนะในนัดนี้ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ